ชาญวิชา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำประชา พัฒนาสังคม โรงเรียนบ้านนาสิงห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2510 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 357 หมู่ที่ 5 ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อที่ทั้งหมด 56 ไร่
ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัยวุฒิ กุพันลำ โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 17 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 307 คน โรงเรียนบ้านนาสิงห์ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และให้เกิดความร่มรื่น ปลอดภัย สะอาด สวยงาม และเป็นระเบียบ ซึ่งมีอาคารเรียนทั้งหมด 5 หลัง อาคารประกอบ 9 หลัง บริเวณด้านหน้าโรงเรียน มีจุดรับส่งนักเรียน จุดคัดกรอง เพื่อตรวจวัดอุณหภูมิ ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 สนามเด็กเล่น ถือเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ และเป็นการออกกำลังกาย เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการที่เติบโตและสมวัย ซึ่งมีการปรับปรุงดูแลอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักเรียน ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ มีความสะอาด เป็นระเบียบ เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ อาคารสำนักงานประกอบด้วยห้องผู้อำนวยการโรงเรียน ห้องพักครู และห้องประชุม ซึ่งมีความสะอาดเป็นระเบียบ มีไว้สำหรับทำงาน จัดประชุมครู และต้อนรับแขกที่มาติดต่อราชการ
ห้องพยาบาลมีการจัดห้องให้สะอาด เป็นระเบียบ เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลด้านสุขภาพอนามัย เป็นการประถมพยาบาลเบื้องต้นที่มีอาการเจ็บไข้เล็กน้อย และเฝ้าสังเกตอาการ ก่อนจะส่งตัวกลับบ้าน หรือส่งไปรักษาตัวในสถานพยาบาลต่อไป
มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ อากาศถ่ายเทสะดวก มีห้องประกอบอาหารที่สะอาด ปลอดภัย และมีที่นั่งเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ภายในบริเวณโรงเรียนมีที่เก็บขยะวางไว้ตามจุดต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ เพื่อง่ายต่อการทิ้งขยะของนักเรียน ภายในห้องเรียนมีการจัดตกแต่งห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบ มีโต๊ะ เก้าอี้ ที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ซึ่งทำให้นักเรียนมีแรงจูงใจ และเกิดความอยากที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีสื่อการเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในเนื้อหาที่กำลังเรียน และยังช่วยให้ผู้เรียนเห็นภาพต่างๆ ประกอบการบรรยายได้อย่างชัดเจน ห้องสมุดได้มีการจัดหนังสือออกเป็นหมวดหมู่ เป็นแหล่งเรียนรู้และค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ที่จะช่วยให้ได้รับความเพลิดเพลิน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ รวมทั้งยังส่งเสริมการรักการอ่านอีกด้วย บ้านพักครูมีความสะอาด มีการปรับปรุงซ่อมแซม เพื่อไม่ให้ชำรุดทรุดโทรม และปลอดภัยแก่ผู้พักอาศัย ห้องน้ำมีความสะอาดปลอดภัย โดยแบ่งหน้าที่ให้นักเรียนรับผิดชอบในการดูแลความสะอาดอยู่อย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนสวยสดใส ไฉไลน่าอยู่ ผู้เรียนมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาสิงห์ ขอขอบคุณค่ะ